เปิดแล้ว
สบายดีพ่อพี่น้องกับทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องสุขสาวลาวใต้คือเก่าพี่น้องมื้อนี้สิไปเลาะกับใบพอดอีกสิไปกินตำเด้อพี่น้องแล้วก็สิไปซื้อเฮ็ดให้แม่ปรุงสิไปซื้อเฮ็ดมาหนึ่งเขาเจ้าว่าเฮ็ดค่าเฮ็ดดินออกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ฮู้มันสิมีหรือบ่เพราะว่าเฮาสิเสี่ยงดวงไปดู เออไปดู
<laughs> ไปดู
ฉันจะไปดู <laughs> เฮาสิเสี่ยงดวงไปเบิ่งว่ามันสิมีหรือบ่พี่น้องซบร้อนเกินไปไหมสภาพขี่รถตากลมอีกก่อนพี่น้องบางบางเว้นนี่ก็ไปกับหมู่เนาะไปไอ้นะขี่รถไปบ้านสะพายพี่น้องเอ้ยขี่รถตากลมกลับไปกลับมาสภาพก็คือเละ <laughs> ตอนนี้แม่ปุ่งก็ใส่เฮาไปซื้อเฮ็ดเฮาก็สิไปกินตำกับใบพรเด้อพี่น้องไปพอกันอยู่พุ่นเด้อเนาะพี่น้องเนาะไปกินตำก่อนเนาะหน่อยเนาะเฮาสิไปกินตำก่อนพี่น้องกินตำแล้วจังไปบ่ได้ซื้อเฮ็ดโอ้ยซื้อเฮ็ดก่อนแหล้วมันสิข้ามทางไปเฮาสิไปไกลพี่น้องเอ้ยไกลเติบไป
กินตามแล้วขอ ปิดบ่ได้จริง
ว้าว
<laughs> ขอเสื้อเธอเอาออกแหน่
อืม
ทางนะหันนะ
ฮะ
ทาง
ก็เอาออกแล้วดิตรงนี้คือเอามาเต็มเลยไปเด้อพี่น้องไปแล้วพี่น้องเดาะคือเก่าเขาเอาเงินแล้วอะ
ไปหอดบ่เงิน
โอ้ยเน้นจะเจอเดไปเลยท่านผู้ชมซิ่งทั้งวันวันนี้วู้
เดี๋ยวหน้าซ้ำเพิ่นสิไปบ่
แล้วหน้าเลยนะพี่น้อง
โอ้คุยแม่
ค่าเฮ็ดดินเบิดเด้อบ่
คุยขึ้นมา
เราจะได้กินไหมแค่หายเนาะจ้างเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
ห้าพัน
จ้ะ
เอาโลดเอาโลดนางเดียวเรียบร้อยแล้วอีดา
เมื่อเขาด่างมาอีกน้อยนึงก็ทราบใช่
พี่น้องเข้ามาหอดีเนี่ยแต่มันยังมีอยู่เนาะมันออกบ่หลายบ่
เบิด
มันออกบ่หลายพี่น้อง
ก็ได้เติมแล้วเขาสื่อไปได้เลย
อืมเขามาแบะเลยเนาะ
แต่ อืม
มาแบะซื้อเลย
ก็ไล่นะเต็มหน้า
ไปเดี๋ยวสอบ
มายามแดดมันก็เบิด มันไปขายดีตามข้าวสิโกะเอง
มอส แกรถดิยืม
อืมจะจ้างเนาะ
สิไปไหน
เป็นมัด
มาโทงหันคือค่ะ
อยู่กันดิ
อยู่ในรถถึงคอยขี่เลยนะ
เฮ็ดอีหยัง
โอ้ยเห็ด ให้ละงงบ้าง เห็ดโงกกับเห็ดโพนเห็ดโพน
พี่น้องไหนสามจานหนึ่งโอ้พี่แหละ
เอาสามจานเหรอ
คิวเหียแล้วก็จะโอ้ยจานหนึ่งหาพันกีบแล้วพี่น้องใครแน่มาหอนี่แม่ทวงเราผากสิบพันอีกพี่น้องเขาเจ้าผากมาสี่สิบพันห้าสิบไปเบิ่งให้เราอยู่ผูกเพราะว่าอยู่มันเบิดเลยเขาเจ้าแบ่ซื้อเลยอยู่พี่น้องเอ้ยมากับซื้อว่าท่านได้สิบห้าพันโอ้ยแม่นอีหยังอะนะ
อย่าว่า สิบห้าพัน
ได้สิบห้าพันพี่น้องถามเงินทอนเราก่อนป้าบรรยากาศดีขนาด ได้พี่น้องกับแม่ยายปุ่งบ่ได้กินเฮ็ดไปยืนอยู่พุ่นก่อนติว่า
แต่บ่ได้เมือ
กับ กับกับแม่ยายปุ่งบ่ได้กินเฮ็ดพี่น้องเอ้ยนี่เด้ได้แล้วได้สิบห้าพันยังตัวเขาเจ้าผาสิบพันสิไปหาเลาะเบิ่งดีกว่าเพราะว่าไปทางหน้านี่มันก็น่าสิบ่มีแล้วมันเบิดนะมาคำได้มันออกบ่หลายส่วนนี้เศร้าหือเลยพี่น้องเอ้ยมีช่วงหนึ่งค่ะเขาเห่อโอ้ยฉันสิกินอยากกินเห็ดปวกพู้นพี่น้อง
ถ้าฝาก
<laughs> ไปไปเบิ่งอยู่ทางตัวเฮากายมานะพี่น้อง
อยู่แหวอยู่หั้นเด้อ
เออบ่ได้บ่เฮาก็กายมาก่อนแล้วเนาะ
เปิดไฟเดียวเฮ็ดหยัง
ขึ้นเลยท่านผู้ชมเอ้ยไม่ใช่ <laughs> มีบ่ล่ะรถทางหลังมีบ่
ไม่มี มี
โอ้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 กูสิขี่รถทางนั้นเลยบางอย่าง <laughs> เฮ้ยเฮ้ยพี่น้องสิขี่รถทางนั้นเมื่อกี้นี่จ้าว้าวบรรยากาศโคตรดีพี่น้องขี่รถได้แรกๆสิว่าเขาควักรถว้าวขี่รถหล่อยังแรกอ้าวเห็ดค่ะเห็ดดินไม่มีน้อยไปเลย
โอ้ย หอน
ไปทางพูนท่านผู้ชมเขาสิไปเบิ่งทางพูนมีรถไหมทางหลังเขาไม่มีเขาจะข้ามเลย
สุกสมัย
<laughs> เอ้า
เอ้า
เฮ้ยนะสวัสดีค่ะ
เอาอีกอะ
ทำนาแล้วแล้วเหรอ
ฮะ
คุณทำนาแล้วแล้วเหรอสวัสดีครับ
โอ้ยแล้วว่าอันนี้ ป้า
ผมไปอยู่ไทยเป็นจำนวนมาก
ไปไปป้าเป็นผิดคนละเนาะ
คุณมาแต่ไหน
ฉันมาแต่ซื้อเห็ดค่ะเห็ดก็ไม่งามเลยแต่ฉันก็อยาก
ซื้อเห็ด ทำไมคุณเอาเห็ดแบบนี้
ก็อยากฉันอยาก
มันเปื่อยหมดแล้ว
เขาล้างเลยอ่ะ
ผมซื้อหางต่อหางบักใหญ่หนึ่งเลย
เอา
หางใหญ่มาก
เอาไปเห็นยัง
สามแสนห้าเลย อีหลี
มันดีจังเลยวะ
เอามันดีจะได้มันกระแสบอีกแล้ว
พี่น้อง <laughs> เขาบอกเคยโอ้
มันก็คือเห็ดแล้วมันดีจะได้เห็ดนะ
เบิร์ดหันเลยบอกมาอาจจะใส่อันนี้ตังมาซื้อมัน
อาจจะส่งพี่ตูมตามไปประเทศไทย
เอาแล้วมาหนีเนาะ
มาลินน้ำ
ไปส่งผู้เดียวอีกไปจัง
ไปส่งผู้เดียวครับ ผมก็เดินทางมาจากช่องเม็กมาถึงแต่อยู่อุบลครับ
เราอยู่ไส เออพอเราจังนั่งมา
ทำไมคุณเว้าไม่ม่วนเลย
โอ้โอ้
ทำไมคุณไม่เว้าขาเว้าขา
ค่ะค่ะ พี่น้องเขามาเผื่ออภัยดิ
เจ้าผลเออคุณผลเขาไปไหนแล้ว
คุณพ้นไม่มาน้ำซันเลย
แม่นเหรอเขาติด
เขาไม่เขาไม่โสดแล้ว
เขาติด
เขาติด <laughs> ติดอะไรท่านผู้ชมเฮ็ดกับบ่มีอีกพี่น้องเอ้ยได้เฮ็ดบ่งาม
นั่นเด้เฮ็ดนะเขาเจ้าขายบักหลายๆไปไปเบิ่ง
ไปไปเบิ่งอยู่พู ไปย่างไปเบิ่งผู้ก่อน
ไปสิพาไปเบิ่ง
เฮ็ดก็บ่จักอิหยังอีกนะคะว่าเฮ็ดอิหยัง เอ้ย
บ่จักเฮ็ดมาซื้อเฮ็ด
มา
เขาเอาเฮ็ดค่าเฮ็ดดินปงไว้มีบ่เฮ็ดค่าเฮ็ดดิน
เราจะอุ้มเมือนะครับ เดี๋ยวจะไปเมื่อไปเบิ่งสาวสุกซื้อเฮ็ดก่อน
เฮ็ดงูมันก็บ่ได้ยาก
ไม้ปังมันหน่อยใหญ่วะ
เอ้ยมีอยู่ดิเฮ็ดสินะ
เฮ็ดขอไข่
เออ
หันเอาเฮ็ดปวกนะมันบาน ไปป่นกินแสบเลย
นี่นี่บ่
อ้าว
ข้าวผัก ตัวจูมนี่ได้ใช่ อุ้ยมันจูม
เบิ่งเบิ่งเฮาสิเอาตัวนี้
คือหาเชือก
ตัวนี้เอาไปป่นหั่นนะ
เออ นี่ก็ปิ้งป้นได้ล่ะนี่เฮ็ดไข่นี่
อืมก็มันจะ อันนี้
สิบพันบ่นาง
สิบห้าบ่ได้บ่วะมันบานหลาย
สิบพันนี่นี่ตัวนี้ปนใส่กันเด้อมันจังหอมนี่นี่
ก็แม่นหั่นแหละ แต่เฮ็ดละงู บ่มีซ้ำพี่น้อง
เอาสิบห้านี่เด้อ
อยู่สายสองอันสิบห้า
อ๋อนี่นี่
นี่เด้นี่เด้
ใส่เบิ่งข่อยเบิ่งเบิ่ง
ใกล้ๆมึงหันจะเอารถสิบพันอันสิบพันเฮ็ดเขาไข่ปิ้งปนหันตัว
มันมีคนบ่
ปนแล้วหันหอมแล้วหันนะ
อืม
ล้างมันไม่เหี่ยเบิดบ่
เฮ็ดไข่หันไก่เจ้าหันสิบพัน
นี่ที่ได้นี่
มันน้อยหลาย สองอันสิบห้าพัน
เฮ็ดปวกพี่น้องเอ้ย
เออ เขาไข่อยู่
ตัวนี้เด้อค่ะได้บ่สิบห้าพัน
ทำละเด้อบ่ได้แต่ว่าเรา
อย่าไปป่นมาแล้วนี่
ตัวนั้นบ่มาเบิดเติม
เท่าไรก่อนนี้นี่
สามสิบ
หา
ตัวนี้ได้บ่สิบห้าไม่ใหญ่
เขาไม่อยากเข้าผากเงิน
โอเคเอาเลย
นี่สุดท้ายแล้วเว้าสุกซื้อพี่น้อง
เราจะเอาไปป่นนะครับท่านผู้ชม
เว้าสุกซื้อเฮ็ดปลวกไปป่นพี่น้อง
จะคือบ่เอาเฮ็ดละโงกนะ
ไปป่นพี่น้อง
มันเป็นตาแสบอยู่เลย
อีเมลเราบ่มัก อีเมลเราไม่ชอบ
เฮ็ดหัวตะปูตะปูอยู่
ป้าก็ อะไรครับเนี่ย
สาวสุกคือสิมากเลยเนาะเนี่ยนะ
ขอยมากอีเมลบ่มาก
<laughs>
บ่ซื้อเฮ็ดอันนั้นอะไรก็อย่าเขาผากนี่นะ บ่มีก็บ่เอา บ่มีซ้ำพี่น้องเอ้ยเบิดสิทธิ์เด้อ บ่มีสิทธิ์กินเฮ็ด
เดี๋ยวมาพอกันเซยเนาะ
ขายเฮ็ดดิน อืมสำหรับเสย
แล้วผู้ใดสิดำหน้าเดี๋ยวสิไปดำซอย
เละเอาแหละกันยังปะ
เอา
กะอ่านช่องตามแล้ว
บัดปานว่าสิให้ไปกินต้มเป็ดนะ
ลำแล้วอะ กินตบเป็ดอิหยังเนี่ยเพิ่นไปไทยก็บ่มีเพิ่นมาโอ้ย
ไปผมไปไทยเป็นจำนวนมาก
ลองก็บ่ได้มาลองสาวพลเพิ่นก็จำนวนมากลองสาวพลเพิ่นก็บ่ได้มาซะพี่น้องเอ้ย
เพราะข่อยโอนเงินไปผูกแขนเพิ่นละ
โอ้ยสิเว้าอยู่แล้ว แต่ก็บ่มาได้สายโดนมากผู้เดียวมึงเนี่ยเซเวเซเวเรากับเมื่อซะ
ผมรอเงินทอนอยู่นะเดี๋ยวผมก็จะกลับ
เขาสิทำเมื่อพร้อมกู
แม่นเหรอ
แม่น <laughs> เขาสิทำเมื่อพร้อมเขาพี่น้อง
คุณก็ถ่ายคลิปให้ผมหน่อย
เงินทอด
ก็ได้ว่ามาเจอสาวสุขนะครับ
เอามา
ทางฉันจะโปรโมทช่องให้คุณครั้งหนึ่ง ให้เขาที่ถ่ายให้
เอาปิดเอาสิเมื่อบัดนี้
เนาะ
สามมาของเรา กลับกันนะคะ
เออ
บ๊ายบาย
ตื่นกับตกรถ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายเจอกันอยู่
สู้ชีวิตขนาดน้องขึ้นก้อยกะ เก็บงัวหน่อยไหม
ไป กลายไปแล้วพี่น้องบาวซุกกลายไปแล้วเฮามาพอบาวซุกหยัง ฉันมาพอกับไอ้สุ เฮาสิมาแวะเบิ่งเห็ดอยู่นี่ต่อนะท่านผู้ชมเฮายังไม่แล้วเห็ดเฮา
เราไปอยู่อยู่ไทยเป็นจำนวนมาก <laughs> อยู่
ฮะ
อยู่ไทยเป็นจำนวนมาก
เฮาไปอยู่ไทย เป็นจำนวนมาก
บ่จัก
นี่เด้อ่ะเอากันเอาตัวนี้ก็ได้เอาสามสามอันเศร้าพันเอา
เฮ็ดยังแน่
เฮ็ดดินเฮ็ด
ทานเท่าไหร่นี่
สามอันเศร้า กระดุดไทยได้เด้สามอันเศร้าเฮ็ดอันนี้มันแซ่บได้นี่เนาะ รุดไทยได้ละสามอันเศร้าเอาดู อันนี้โคอีกสามอันเศร้า
อ้าพี่น้องเอ้ยเขาจะมาซื้อเห็ดบักหลายๆคนมัน
ก็ได้ละนะคะ อันนี้สามอันเศร้าหันเบิ่งมันทางงามนะ เอาโลดอ่ะ
บอกพี่น้องเอ้ย มาพี่ ที่บาวซุกเราซื้อเมื่อเนาะแล้วเราซื้อมากินพี่น้องแต่ว่าสาวซุกน่ะบ่เคยกินดอก อันนี้อันน้อยๆอันน้อยๆเท่าไหร่นี่
มันหวาน
ป้าอันน้อยแปดสิบพี่น้องเอ้ยฮะ
หวานนะ หวาน
พี่น้องมาเบิ่งไกลๆนี่
ต้องไปหน่อย
ป้า อุ้ย ตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะอยากลองกินอยู่
แปดสิบ
แปดสิบพี่น้องโอกาสหนาวจะไปซื้อไปกิน ป้าพอดีพันบาทพี่น้อง
โอ้วีให้ของวีให้มันจะน้อยๆ
อันเดเต็มอยู่
ตัวนี้แห้งหลายเนาะ
คักเนาะ เฮาก็มาเบิ่งอันนี้ซื้อเลยพี่น้องเอ้ย
ไปเมื่อที่เอามา
มาซื้อเห็ดมาเบิ่งซื่อ สรุปเจ้าสิเอาตัวใด
เอาเอาเฮาก็บ่จักสิว่าจังไดพี่น้องเอ้ยเฮาสิเอาหนีซะ <laughs> มันซื้อเมื่อตอนนั้นมันก็อันนั้นมันก็มุ่นแน่พี่น้องเอ้ย
ได้มานำคนมาให้กับตาหนึ่งแล้วเก่งตาหนึ่งตาบา
ลาก ก่อน ห้าพัน
วีให้ จ้า อีนี่แก้วมันนี่ว่าว่าสิลัดซื้ออยู่เฮ็ดอีนี่แก้ว ไปไปคนละยามแล้วได้แล้วเขาว่าแล้วได้พอดีเต็มทั้งสีเนาะเฮ็ดละโอ้
เมื่อวันนี้
ไปยืนข้างหลัง
กลับมาตายเลย
อู้พี่น้องเว้ยเจ้ามีโตมาขายแต่ก็มีแต่ของปลามีแต่เฮ็ดเนาะพี่น้องแต่ว่าเฮ็ดอันนี้ก็บ่ออกหลายปานใดอันนี้เท่าไหร่มาเขาล้างแล้วพี่น้องเอ้ยเละบ่ได้แต่ว่าเฮาเมื่อเฮาก็มีแต่สินึ่งเลยเพราะว่ามันสภาพมันบ่งามปานใด
เขา เขาบอกว่าให้ดังแม่นบ่
แต่ก็อยากหั้นนะตัวนี้นี่ก็จักมีเฮ็ดหยังแหน่พี่น้องเอ้ยไปเฮาสิเมื่อกินตำบัดนี้กินบ่หน่อยกินตำเนาะ
กินแต่บะกินแต่
เฮาสิไปกินตำส้มพี่น้องกับใบโพธิ์เนาะเฮ็ดนี่ก็สิเมื่อเฮ็ดกิน ปะไปต่อไปเลาะต่อ ทุกคนเฮาว่าสิไปกินตำไปกินตำส้มบ่ได้กินซ้ำไปฮอดเพิ่นปิดร้าน <laughs> บ่ได้กินอยู่ในบ้านเดี๋ยวนี้เพิ่นปิดร้านบ่ได้กินพอเทื่อพี่น้องเอ้ยไปบ่ได้ก็มีแต่ปิดเพิ่นคาดำไร่ดำนาอยู่นอกก็ปิดเฮาก็เลยบ่ได้กินนะไปแต่ซื้อเห็ดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ได้เห็ดมานึ่งเฮาสิขึ้นไปนึ่งเห็ดเนาะแต่สำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนสิจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบใจพี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปเนาะแล้วก็สิไปนึ่งเห็ดไว้ให้แม่ยายปุงแม่ยายปุงไปมื้อหน้าพี่น้องเอ้ยเออพี่น้องหน้าสาวลาวไต้หันดำแล้วแล้วเด้อพี่น้องแล้วก็คือบ่แล้วเนาะเพราะยายล้านยังสิเอาข้าวปลูกแล้วก็หว่านใหม่เพราะว่ากะหั้นบ่พอนานายังหลายไร่แต่ว่ากะหั้นเบิดพี่น้องเอ้ยก็เลยเฮาดำแต่ส่ำเบิดกะเนาะแล้วพอยายล้านก็น่าสิเอาข้าวปลูกลงแล้วเอาลงแล้วแล้วน่าสิเอาไปบ้านนะมั้งก็สิเป็นว่าหว่านเอาหั้นแหละพี่น้องดำแต่ส่ำนั้นเนาะเฮาดำนาไปก็อาทิตย์หนึ่งประมาณอาทิตย์หนึ่งเต็มๆเลยพี่น้องแล้วแต่มื้ออื่นเช้าสาวลาวไต้สิไปดำนาซอยซอยเขาเนาะพี่น้องมื้ออื่นเช้าเดียวไปดำซอยพี่น้องอ่ะเบิดเพียงส่ำนั้นแหละพี่น้องไปนึ่งเห็ดก่อนเด้อไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย <laughs>